ก็จะไปเก็บเอ่อ ราสเบอร์รี่ค่ะ ระวังเหยียบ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 ผักมามานะ ใครก็มาด้วยนี่ ปากกลิกมาด้วย ปากกลิกมาช่วยด้วย ระวังเหยียบนะลูกนะ ราสเบอร์รี่สุกเต็มเลย
Så bringebær. Bringebær nå.
นี่เก็บตรงข้างล่างก็ได้เดี๋ยวดันนะลูกแกแน่
Brinkebær.
ฮะ
Brinkebær.
บริงกับใบ อะ
Jeg må hoppe over her, da.
เนี่ยเออ พอชิติ <laughs> เอาเก็บลูกเก็บ เก็บไปเลย
Ok. Skal jeg ta sammen?
ยาบาลาทา ดูเก็บ โซนนนนยับไปอีกเอาขึ้นไปอีกพุด เอากดขึ้นไปอีก
Sander, du ser skåla. Ja. Får lov å være på YouTube, og jeg har vært på YouTube mange
อืม <laughs>
ganger med dere.
อืม
Fordi det som er
หมูเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะอุกุด
Når jeg er til dere, så skal vi nesten alltid ha YouTube-kanal.
อืม โอ้ยลูกใหญ่ๆค่ะ หน่อยเก็บไปกินพี่น้อง
Ja, den altfor gammel. Kan du si สวัสดีครับ
อืม
til kameraet, da? Mm?
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
Ikke skjønner så mye.
ไปกเล็ก
Ja,
อืม
på Thailand.
อืม
Fordi de,
ที่พามาเบิ่งอันนี้
de
กันค่ะบวบหวานเอ้ยบวบอันนี้
sier jo ikke alt. Ja, en
บวบหวานน่ะเนาะ
som er
ซุกินี่ค่ะ พี่น้อง
Thailand.
ใหญ่เด้อค่ะที่แรกที่คิดว่าจะมีแต่ดอกตัวผู้
Skal jeg si สวัสดีครับ til kameraet, da må du klappe fingrene sammen.
มา แล้วนี่ค่ะพี่น้องหลายติด หลายเลยค่ะ
Ikke gjør sånn pekefingeren sånn.
วิดหมากแล้วพี่น้อง
Ja, så
ตีเอาอันมา
der.
อันนี้แหละ ค่ะมาใส่อันนี้ให้
For å bare,
เพิ่นแล้วเนาะ
for å bare så hva du gjorde.
นี่ใช่ละนี่ค่ะ
Man kan ikke bare gjøre sånn.
ที่บ่รู้ว่าจะติดบ่เนาะค่ะ
Sånn, her, så.
เนาะ คิดว่าน่าจะติดอยู่ค่ะ เพราะแมงภูหลายพี่น้อง
Ja,
นี่
sånn.
บ่ได้เก็บไปใส่แกงเห็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวมารุ่นก่อน พี่น้องถามตีมาว่าดอกอันนี้
Andre.
มันกินได้อยู่บ่คือเก็บมากิน อันนี้มันกินได้ค่ะพี่น้องมันจะไม่ออกรสเผ็ดออกเผ็ดหวานๆจักหน่อยค่ะนี่ กินได้จ้ะ
Hvor er
สลัดตีงามๆพี่น้อง
Men altså
อันนี้ผักชีผักชีลาวเอ่อสเปนเด้อค่ะเด้อ
Å ja, den ja! Ja. Jeg må bare bøye meg litt.
ผักชีลาวสเปน แล้วตีพาไปเบิ่งอัน อาร์ติโชคตีค่ะ
Fordi så så de ikke. Ah,
อาร์ติโชคตี ที่ซื้อมาปลูก มันจะติดดอกแล้วค่ะเบิ่งดูล่ะ นี่ แต่บ่รู้ว่าจะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะแต่เขาบอกว่ามันสิแตกว่าซั่นแตกมันมีสามต้นเลยค่ะอยู่นี่แต่ว่าต้นนี้ <laughs> บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดค่ะ
Fordi da må jeg gjøre sånn. สวัสดีครับ โอเค
สวัสดีครับเพิ่นเลิกเรียนแล้วค่ะ ให้ไปเก็บ อันนี้มาสู่กิน
Quack, quack.
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก
Det er snart tomt med en gang, det.
อืม ตัวปลูกแกแม่แหละ
Ja.
บอกเพิ่นไปเก็บมาอีกค่ะ มันจะหมดแล้ว ไปเก็บมา อีก
Og det er ikke lov å be.
ดูสิเออนะ เออนะ
Smaker rart. Hæ?
เฮ็ดมันมาให้
Bæret smaker rart.
อ้วนละค่ะ
Ja, men det var litt godt.
อืม
Noen.
อืม
Å, jeg,
เฮ็ดมัน มาให้เริ่มอ้วนแล้วค่ะ
jeg spiser jordbær. Jeg tror det var blåbær.
เอ๊ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขคนนะคะเนาะ ตอนนี้ตีจะพาพี่น้องมาเฮ็ด <laughs> อีหยังตีตีจะพาพี่น้องมา อ่า เฮาจะมาปักชำ อ่า บัวบกค่ะ ใบบัวบกพี่น้องเนาะ ตีไปตัดเอาไหลมันมาค่ะ นี่ มาอันมันก็ออกรากแล้วค่ะ ตีจะมาปักชำนะคะ แล้วก็จะแบ่งไปให้หมู่เพิ่นปลูกเนาะค่ะ ตีบ่มีกระถาง ตีมีกระถางซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวตีก็จะเพาะไว้ แล้วก็ แล้วส่วนที่เหลือตีก็ทยอย อ่า ชำไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวพอนั้นนะเราจะได้เอาเขาไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าปลูกไว้ถ้ากินกับลาบกับก้อยพี่น้องเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดปั่นน้ำใบบัวบกค่ะ นี่ ตอนแรกๆตี อ่า ซื้อมานะคะ เพิ่นบ่มีรากมาเด้อค่ะพี่น้อง เอ่อ เพิ่นแบบว่าคนส่งมานะคะ เพิ่นจะตัดรากตัดหยังออกเนาะ พอดีว่ามันมีอยู่แบบนิดเดียวนะคะ รากติดมานำแค่นิดเดียวเอง ตีก็เอามาปัก ปักชำเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปตีแรกก็จะรู้เนาะค่ะ ตีมาแช่น้ำไว้ สักก่อนเนาะคะ แล้วทีนี้ก็เอามาปักชำ มันผันติดค่ะพี่น้อง ติดก็เลยเอามา มันติดง่ายเนาะค่ะ ตีพอหน้าร้อนตีก็เอามาขยายเนาะ พอขยายลงแป๊บเดียวค่ะ บ่ทันบ่ถึงเดือนพี่น้องเต็มกระถางใหญ่อัดละ อัดยัดเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตีเอา เอาไปเอาหินก่อนค่ะ หินตีอยู่ไสใส่กวาดหินลงไปนั่นค่ะ มันจะได้บ่มีหินค่ะ ใส่ มันจะได้บ่หนัก ดินบ่หกออก เพื่อว่าเราจะเอาไว้ในบ้านนะคะเนาะ ซื้อเพิ่นกะ ที่ซื้อมาถุง ถุงหนึ่งเพิ่นส่งมาขายกะประมาณยี่สิบห้าโครนเนาะค่ะ แต่เราแบบปลูกกินเองมันก็ประหยัดเงินได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะมันแพร่ แพร่ค่อนข้างเร็วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ โอกุดกับหมู่ไปเล่น โอกุดกับหมู่กลับบ้านค่ะ ไปเล่นบ้านหมู่เพิ่นต่อ ส่วนมันดุดอยู่ในบ้าน ที่ก็เลยมาเฮ็ดงานตีก่อน ที่ว่าใบบัวบกนะคะ เขามักความชื้นเนาะค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะบ่มักแบบน้ำขังเนาะค่ะเนาะ แบบน้ำขังแบบน้ำอันนี้ ความคิดของตีนะคะ ถ้าอากาศแห้งเกินไปกะบ่งามค่ะ มักชื้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ชื้นๆแบบถ่ายเทได้ดีนะคะ ตีคิดว่าเขามักแบบนั้นเนาะ นี่ ไลท์นี่นะคะ จะแตกออกมาเนาะ นี่ ขอหนึ่งอยู่นี่ สองขออยู่นี่ สาม สี่ เนาะค่ะ ก็จะได้หลายกอเนาะค่ะพี่น้อง ตีขอเด็ดใบออกก่อน เด็ดไปกินพี่น้อง ตีก็จะปลูกต้นแม่เข้าไว้นี่ กระถาง มันต้องมีกระถางใหญ่เนาะค่ะ ที่บ่มีกระถางใหญ่ เขาก็แตกขึ้นมาพี่น้อง ใบส้มเสียบลงไป นี่ค่ะ ปลูกผักของตี บ่มีหยังยุ่งยากค่ะ ตีปลูกผักง่ายๆง่ายๆ นี่ ตีก็จะช่ำเข้าไป แล้วเขาไปแบ่ง ผู้ใดอยากเอาไปกิน อยากมาเอาไปปลูกนะคะ อีกสักต้นสิ นี่ค่ะ รากเพิ่นน้อยๆหนึ่งค่ะ ต้นตีปักช่ำกับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็ขึ้นติดดีอยู่ค่ะ ยิงเขาได้มาใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ เอามาปักมันขึ้นดีค่ะ ขยายค่อนข้างง่ายอยู่ค่ะ ติดง่าย เดี๋ยวเขาก็ล่ามไปเองค่ะ แค่นี้ค่ะพี่น้อง ปลูกว่าแต่พี่น้องเห็นนำโอ้ยดีเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่ เมื่อกี้ที่ปลูกคิดว่าเป็นพี่น้องได้เห็นนำค่ะ ท่านบ่ได้เห็นนำแล้วค่ะ กระถางพอน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยที่ลองไปปลูก เอ่อ ลงพื้น ลง เอ่อ พื้นดินนะคะ พันตายพี่น้อง ที่ปลูกช่วงอากาศมันร้อน ก็เลยตายค่ะ เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด รากหน่อยๆนึงค่ะ รากบ่หลาย แมวน้อยตีกับลิ้น ที่จะเด็ดไปเขาไปกินค่ะ เสียบลงไป มันก็แท่งขึ้นมาค่ะ แมวน้อยเล่นหนูเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แม่มันไปขุดหนูมาให้ เออไปอั่น เอาหนูมาให้ก็มาเล่น นี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ส่วนที่เหลือก็สิเอาไปกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวซุมนี้แป๊บเดียวเขาก็ติดแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือตีก็จะไปเฮ็ดกับข้าวกิน ว่าจะกิน กับป่นกับ ส้มตำ จ้ะพี่น้องนี่ค่ะ ตีกะ ปักชำเรียบร้อยนะคะ เพาะชำเรียบร้อยนะคะเนาะ ใบบัวบกนะคะ เอาไว้ถ้ากินกับป่นกับลาบกับก้อยนะคะเนาะ นี่ค่ะ ได้มาหนึ่ง สอง สามกระถางค่ะ ตีก็จะชำเข้าไว้นะคะสำหรับ ผู้ใดเพิ่นอยากได้นะคะ ตีก็จะแบ่งไปเพิ่นปลูกนะคะ ปลูกอยู่บ้านเนาะ แล้วก็ตีก็จะไปขยายเพิ่มค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ว่าหน้าหนาวเราจะได้เอาเข้าไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ เราก็จะได้เก็บกินช่วงหน้าหนาวนำค่ะ แล้วก็ตีเพาะ เอ่อ อยู่ในแปลงผักสลัดก็ตอนนี้กำลังแทงยอดขึ้นมาคือกันค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ ซื้อเพิ่นมาแล้วเราก็เอามาขยายต่อเนาะค่ะเนาะ ก็ส่งต่อไปให้หมู่พวกนำค่ะ จะได้แบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะ พาพี่น้องมานะคะเฮ็ด เอ่อ เพาะชำนะคะ เหมียวลูก ใบบัวบกค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย